สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับข่าวเด่นประเด็นน่าติดตามรอบรั้วชาวม่วงขาวโรงเรียนขุนยวมกันนะคะ โดยมีหนูเด็กหญิงธนชยากันทิยะ และเด็กหญิงปิติพัฒน์กินสโกเป็นผู้นำเสนอข่าวในวันนี้ค่ะ
หัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้มีอยู่ด้วยกัน 4 เรื่องนะคะ โดยเรื่องแรกคือเรื่องสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายรายละเอียดข่าวดังนี้ค่ะ วันอังคารที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 งานอนามัยโรงเรียนขุนยวม ได้นำนักเรียนสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในโรงเรียน พร้อมใส่ทรายอะเบทกำจัดลูกน้ำยุงลายซึ่งเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกค่ะ
เรื่องต่อมาคือเรื่องถวายความอาลัยพระครูพิศิษฏ์พรหมคุณ รายละเอียดข่าวมีดังนี้ค่ะ วันพุธที่ 6 กรกฎาคม 2565 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนขุนยวม ร่วมน้อมถวายความอาลัย พระครูพิศิษฏ์พรหมคุณ อดีตเจ้าคณะอำเภอกิตติมศักดิ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดต่อแพ
เรื่องต่อมาคือเรื่องกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ณคริสตจักรโป่งศิลารายละเอียดข่าวดังนี้ค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 โรงเรียนขุนยวมนำโดยรองอรรถพล ชุมภู รองผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู ได้นำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ไปทำกิจกรรมศึกษาหาความรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมของศาสนาคริสต์ พร้อมทั้งนำกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้คนละต้น และบำเพ็ญประโยชน์ณคริสตจักรโป่งศิลา อำเภอขุนยวมค่ะ
เรื่องต่อมาคือเรื่องกิจกรรมลูกเสือพระราชทานรายละเอียดข่าวมีดังนี้ค่ะ วันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 2565 กองลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โรงเรียนขุนยวม จำนวน 40 คน พร้อมด้วยผู้กำกับลูกเสือ เข้าร่วมโครงการรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออกประจำปี 2565 ร่วมกับเทศบาลตำบลขุนยวม โดยมีกิจกรรมความรู้เรื่องการป้องกันไข้เลือดออก จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลขุนยวม การเดินรณรงค์ การสำรวจ และการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในเขตเทศบาลตำบลขุนยวม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมการรายงานข่าวเด่นประเด็นน่าติดตามรอบรั้วม่วงขาวโรงเรียนขุนยวมนะคะ
และสามารถเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารกิจกรรมต่างๆ และสาระน่ารู้จากพวกเราโรงเรียนขุนยวม และพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ